ละทางนี้ไทยอยู่เป็นสุขเพราะว่าศีลธรรมทานเลื่อมบังกล้วยกลุ่มภูมิใจห่วยข้องทำเป็นใหญ่พวกจังไรบ่ได้ บ่ได้ก็มาลำหลวงเกินจังได้เอิ้นน้ำศาสนามาเป็นคาถามงคลบอนเฮาเรียนพอมีหลายของผู้จ้าไปบ่เบิดกายอธิบายบ่ถวน บ่ตวนประมวลเบาบ่กองพวกพี่น้องเหินทางท่องไพ่ไปกระถือของพุทธทำเทียนสินแก้วแนวนำสั่นพระโคดมเท่าสวดแต่พระเจ้าอยู่หัว อยู่หัวเพิ่นก็ยังกาไปพระไตแก้วหน่วยสามอุดหนุนคำสังกะสงน้อยใหญ่จังว่าไทยเก่าหน้า เก่าด่าแข็งใดต่อมาในตอนหนึ่งยังมีเจ้ายอดฟ้า ยอดฟ้าผู้ลือสามงกุฎถืออธรรมมายุทธ มายุทธกับฝ่ายพ้นมาใส่ความมีในสองกามสองกามพิษกันแต่ยามบวชสวดกะพิษนิดน้อยนิไก่เบามาเป็นทั้งธรรมยุทธธรรมยุทธว่ามุดดังมุดดัง มุดดังพิษแปลกคำศัพท์กับอาหารสันรวมใส่กันสันเขาพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่สันแต่เวลาเศร้า ลาเศร้าเอกกะว่าเมียนบ่ลำบากยากแค้น ยากแค้นของเกี่ยวกันสันสันเขามือละทอกำปั้น กำปั้นตั้งต่อสมาธิละให้เมดความหลงสู่อันวันนี้บ่ยินดียินลาย ยินร้ายจิตใจบ่ไหวบันกำนิทานกาเอิญกาเอิญดงดาวที่นอนบ่เดือดร้อนแล้วแต่พุงกำแสวงทำนำผลเมตตาสัตว์เสียเพื่อให้ไปถึงหม่อง ถึงหม่องมีพนังผลสีส่วนนิกายไฟนี้ ไฟนี้กุฏิสร้างยังปีแพ่บ้านนั้นแพ่บ้านนี้แจกจ่ายย้ายซ่องของนิกายขั้นถาพาธนามากวมมีกุฏินอนเฝ้า นอนเฝ้าก็ค่อยเอาเขากองเขากองของนิกายแตกมั่งกันถึงทุกทางเพราะต่างคนต่างคนก็ได้เด้อต่างอ่างต่างกะบาไผดีต่างกะติเตียนกันเกิดความคมแข็งความหนักแน่นสองเฮาสองไฟธรรมยุทธนิกายนิกายกับแม่นธรรมพระเจ้าเด่นเขาเก่าเฮาไหวพระเจ้าก็ยังว่าอาระหังยังเป็นธรรมเดียวกันกราบลงสามครั้งครั้งข้าพา ข้าผาก็ยังเอาพาดบาวานะโม ตัสสะ ตัสสะอวันทานอบน้อมนอบน้อมไก่พร้อมทอมใจเหตุไฉน ชะไหนแล้วละแม่นแยกย้ายแยกย้ายสองฝ่ายของสงฆ์ถือธุดงค์เป็นหลักเป็นหลักพักอาศัยคนใหม่อาศัยธรรมกรรมิฐานอื่นว่าอุกาสาวันทาละสัมมาพระเจ้า พระเจ้าละแรงเศร้าบำเพ็ญจิตบ่เคลื่อนละรวมอยู่ทั้งหมดกำหนดลมหายใจบาดไฟหรือซาสังขารนั้นเป็นของบ่เที่ยงเพียงแต่รู้ได้ไหวละพ่อได้ว่าคนนี่บ่พ้นละความแก่เจ็บตายส่วนในกายลำลงลำลงส่งเสริมความรู้กตัญญูคุณท่านอาจารย์พ่อแม่บ่เห็นแก่อยากไรละใจมันกันกองศาสนาศาสนาและละแม่นนี่ต้องนี่ต้องเป็นสิ่งนำทางเป็น สายกลางสายกลางระหว่างดีหรือหายหมายว่าคนเฮานี่เป็นสัตว์อันประเสริฐเกิดร่วมศาสนาพระเจ้า พระเจ้าละเฮาได้นับถือ พี่น้องเฮา นับถือศาสนาพุทธจังได้เจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับพี่น้องเฮากะมีศีลมีบุญมีทานอยู่ในอันว่าทานหรือว่าสิเป็นศีลเป็นทานก็คือคู่กับหมอหลองหมอลำนะคะไปลำเชกของฉลองกองบุญจังสี่เนาะแม่นอกก็จังได้เว้าเรื่องบุญเรื่องศีลเรื่องทานคือหมอลำอ้ายโดเดนะคะเดโชพลเนี่ยเว้าไปแล้วก็คือเอ้านะคะสำหรับบุญที่เกิดขึ้นได้ก็ย้อนประกอบผลทานเนาะพี่น้องคะ อันว่าศีลกับทานคู่กันปันไว้สัตตาใดลงความว่าเห็นเสื้อท่านสละเลือดเนื้อวังให้ทอดท่านคำว่าสัทธาทานผู้ที่อ่านนอนนึกว่าบาปมีบุญมีจังเกิดเป็นศรัทธาใดเอาจิตใจลงตั้งตึกตองว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั่นสิเกิดนั้น สาธุเด้อผู้มีใจแก่กาโอบอ้อมอารีมีศรัทธาจาคะมีจิตสาปาทะเลื่อมใสใจบุญมีเมตตากรุณทำทานการชอบท่านแนวถือระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาฮีตข้องของเก่าบ่มีการสูญเปล่าดอกคุณพอที่ท่านไปขอแต่ให้ใจใสต้อง